เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กันใน LINE เกมเศรษฐีอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มีอีเวนต์การ์ดตัวละครเข้ามาใหม่หนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นการ์ดย้อมสีอีกแล้วนะ ช่วงนี้นะผมก็ได้พักเพชรกันยาวๆนะครับ นะเพราะมีตัวมีแต่การ์ดตัวละครย้อมสีนะเดี๋ยวยังไงผมก็จะมาแนะนำเหมือนเดิมแล้วกันว่าควรหาหรือเปล่านะ มันเผื่อจะเป็นแนวทางให้ใครแบบได้เก็บไปคิดบ้างนะว่าการ์ดตัวละครตัวนี้มันยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับในยุคสมัยนี้นะอ่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก่อนเราจะเข้ารับชมคลิปในวันนี้กันนะครับ ก็ขอฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับร้านซื้อขายเกมเศรษฐี by แอดแพร นะครับก็เป็นร้านซื้อขายดีเกมเศรษฐีแล้วก็รับการดีเกมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาเริ่มต้นนักแข่งหรือว่าราคาที่พร้อมลงลีกก็มีครบมากมายนะผมอ่าอย่างเช่นดีนี้เป็นต้นนะผม สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมรับไปเลย costume คิว costume คิมุน costume ไกอานะ ขออภัยนะลิ้นพันนิดนึงนะราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นละครับแล้วก็มีเพชรให้อีก หนึ่งหมื่นสามพัน เพชรด้วยนะครับผมอ่าหรือว่าจะเป็น อ่า หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอย่างนี้นะครับผมก็เป็น ไอ ดี ที่ทั้งเพชรแน่นแล้วก็การ์ดตัวละครแน่นเลยนะผมใครที่ได้ไปก็ต้องอ่าไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคือเล่นอย่างเดียวเลยนะตอนนี้คือเล่นแล้วก็เก็บเพชรต่อยาวๆเลยเพราะว่าการ์ดตัวละครมีให้ครบแล้วนะครับพร้อมกับเซตจี้ที่ครบอีกเช่นกันนะครับมีคีมุนแล้วก็มี costume ฮิลแล้วก็มีอ่าอีเบทอมิเมียนมี costume ไกอามีจูนี่นะครับอนุบิสก็มีเหมือนกันนะครับอ่าก็ถือว่าเป็น ไอ ดี ที่ค่อนข้างที่จะครบแล้วก็มีเพชรเยอะด้วยนะครับใครที่สนใจก็สามารถมาเลือกช็อปเลือกหาที่ร้านแอดแพดได้เลยนะครับผมก็ถ้าช้าก็อาจจะไม่ทันก็ได้นะครับเพราะว่าร้านนี้ ไอ ดี หมดเร็วจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นี้ทั้งหมดแล้วกันนะครับใครที่สนใจก็สามารถมาติดต่อคุยราคากับแอดแพดได้เลยนะครับมามาดูที่อีเวนต์กันต่อนะครับก็สำหรับอีเวนต์ในรอบนี้นะผมก็จะเป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครย้อมสีนะผมซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะตัดสินใจกันได้ง่ายๆนั่นแหละเพราะว่าการ์ดตัวละครมันค่อนข้างที่จะอ่า skill มันไม่ได้แบบมีอะไรที่มันล้ำสักเท่าไหร่นะก็คงจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับผมคงไม่ต้องแปลไทยเป็นไทยให้ฟังนะแต่ยังไงผมก็จะมาแนะนำอีกเหมือนเดิมนะผมเผื่อใครแบบเออยังตัดสินใจไม่ได้ว่ามันเอามาแก้ทางการ์ดตัวละครสมัยนี้หรือเปล่าครับพี่อะไรแบบนี้นะ <laughs> ก็เดี๋ยวยังไงผมจะมาแนะนำแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวดูที่โมเดลของน้องก่อนเลยนะครับน้องมีชื่อว่า Evo Biscuit นะครับผม เป็นการ์ดตัวละครเก่าที่อ่าอยู่ใน meta ก่อนนู้นแล้วนะครับนานแล้วนะแต่ว่าน้องถูกมาย้อมสีใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูที่ skill แล้วกันว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหมนะครับ อ่ะโอเค skill ที่หนึ่งนะผมอ่าเมื่อก่อสร้างสามอาคารนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังจุดสตาร์ทสองครั้งนะและเมื่อผ่านจุดสตาร์ทนะผมมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark เพิ่มสองครั้งนะครับแล้วก็อีกหนึ่ง skill เมื่อตกพื้นที่หัวมุมโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสร้าง landmark และเคลื่อนย้ายนะครับอันนี้จะเป็น skill เหมือนกับอ่า Dark Lulubelle นะก็คือไปตกหัวมุมแล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายสร้าง landmark เคลื่อนย้ายได้นะครับก็เป็น skill ห่อเหินที่หัวมุมนั่นเองนะแล้วก็ skill ที่สองครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยเต่านะครับมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าชาร์จพลังงานนะครับผม เมื่อชาร์จพลังงานของฉัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าไม่ใช่สิ เมื่อเริ่ม turn ของฉัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งไปยังพื้นที่ต้องการภายในหกช่องด้านหน้า เพิ่มระยะเคลื่อนย้ายตามพลังงานที่ชาร์จนะครับ ก็อย่างเช่นอ่าถ้าเกิดว่าเราชาร์จครั้งหนึ่งมันเพิ่มเป็นเป็นหกใช่ไหมอีกครั้งหนึ่งก็จะเพิ่มไปอีกเรื่อยนะครับ มันจะ stack เพิ่มไปเรื่อยๆนะอืมนะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง skill นะผมก็คือเมื่อตก landmark ของฉันใน turn ของฉันมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับการ์ด recharge นะครับผม อันนี้ก็คือ skill รับการ์ด recharge ปกติเลยเหมือนบีฮยองลางเหมือนเอื้อยเหมือนอะไรพวกนี้เลยนะ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นตัว recharge สักเท่าไหร่แล้ว เพราะว่ามันตกตก meta นะ นะ <laughs> ครับผมอ่ะโอเค ก็ skill ทั้งหมดมีแค่นี้เลยครับ แค่นี้เลยนะครับผมเท่าที่ผมอ่านไปทั้งหมดนะ ก็สรุปง่ายๆคือมีสร้าง landmark ไปให้จุดสตาร์ทสองครั้งนะ สามารถ recharge ได้ แล้วก็มี skill สร้าง landmark เมื่อผ่านอ่าจุดสตาร์ทนะผมก็จะสร้าง landmark รัวๆเลยว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็เท่านั้นไม่พอครับผมเมื่อตกอ่าที่พื้นที่หัวมุมเนี่ยมีโอกาสสร้าง landmark อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถามว่ามันสร้างเยอะขนาดนี้มันยังคงเก่งอยู่ไหมนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าช่วงเนี้ยนะครับสายวิกตัวไหนไม่ว่าตัวไหนก็ตามนะครับยกเว้นพิวเนี่ยไม่ได้อยู่ใน meta นี้แล้วนะครับผมอันนี้ผมขอขอแบบว่าพูดในมุมมองผมแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เห็นสายวิกเท่าไหร่นะ จะมีแค่ตัวเดียวก็คือ costume พิวเท่านั้นเองนะครับ ส่วนตัวนี้ถามว่าเอามาเล่นได้ไหมนะครับ ถ้าเล่นปกติเล่นได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอามาเล่นแบบว่าอ่าจริงจังแบบเป็นตัวแบบอ่าตัวหลักๆของ ไอ ดี เราเลยอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำให้หานะ เพราะว่ามันมันอาจจะแบบเหมือนเป็นสายวิกที่ครบเครื่องก็จริงนะ มี recharge มีนู่นนั่นมันอาจจะมันอาจจะดีก็จริง แต่ว่ามันมันเทียบเท่าตัวละครยุคสมัยนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ว่าง่ายๆคือน้องอาจจะเก่งถ้าเกิดว่ามาในอ่า meta ก่อนนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ตัวละครมันแบบ pro max ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะไม่ไหวแล้วนะอืมส่วนวิธีการตามหาก็คือหาวัตถุดิบ S เหมือนเดิมเลยครับห้าชิ้นนะ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะผมหา A บวกแล้วก็ A อย่างละสองชิ้นนะครับผมก็คือสามารถปิดได้แล้วนะครับ แต่ว่าต้องหาอย่างละสิบเลยนะ ผมคิดว่ามันก็ยากเหมือนกันนะ อันนี้นะครับผม แล้วถามว่าในหน้ากระดานเนี่ยนะครับมีการ์ดตัวละครไหนที่น่าเล่นไหมนะครับ ก็อ่า ถ้าเอาน่าเล่นสุดเลยนะ มีสองตัวนะครับ ก็คือสองตัวเนี้ยอาร์ทิมิสแล้วก็เอโรนี่นะครับผม แต่ว่าอาร์ทิมิสนี่ถ้าไม่ใช่ตำนานผมไม่แนะนำให้ทำนะ เพราะว่ามันเปอร์เซ็นต์มันน้อยแล้วมันหวังพึ่งไม่ค่อยได้นะ ถ้าจะเล่นเอาเอโรนี่ดีกว่า แต่ว่าเอโรนี่ก็ใครไม่มี monster ก็ไม่แนะนำให้หาอยู่ดีนะ สรุปก็คือห้ามนะครับ <laughs> ต่อให้เป็นการ์ดตัวละครทั้งหมดในอีเวนต์เนี้ยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเอาไปแบบเล่นลีกหรือว่าอะไรเงี้ยมันมันน่าจะยากแล้วนะนะครับ เพราะผมไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะครับช่วงนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อีเวนต์นี้ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ ก็อยากจะมาเตือนว่าให้เก็บเพชรไว้แล้วกันนะครับ การที่มีอีเวนต์ย้อมสีแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นมองในแง่ดีนะครับทำให้เราเนี่ยได้เก็บเพชรได้นู่นนี่นั่นกันแบบรัวๆนะครับผมเราจะได้มีเพชรใช้ในยามที่เราจำเป็นนั่นเองนะครับ แล้วก็มีลูกเต๋าใหม่เข้ามาด้วยนะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ มีลูกเต๋าใหม่เข้ามาด้วยนะ ก็ลูกเต๋าใหม่หน้าตาก็น่ารักดีนะ สีชมพูนะผมก็ นะใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็อย่าลืมซื้อด้วยนะครับ ก่อนไปเล่นลีกก็อย่าลืมเป็นลูกเต๋าด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ อีเวนต์นี้ผมเพียงแค่มาแนะนำเฉยๆนะครับ ไม่ได้แบบว่ามาแบบรีวิวการ์ดตัวละครให้ดูนะครับ ยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่ตัดสินใจไม่ได้นะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเอามาเล่นแบบขำๆสะสมหรือว่าเอามาเล่นปกติแบบไม่ได้ซีเรียสไม่ได้หวังชนะอะไรมากนะครับ ก็เอามาเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบจริงจังนะครับ เออเอามาเล่นเป็นการ์ดหลักหรือว่าจะเอาไปลงลีกเงี้ย ก็แนะนำว่าไม่ไม่ให้หาดีกว่านะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะตกยุคไปแล้วนะครับ อันนี้ใครอาจจะมองว่าดีก็ได้นะครับ อันนี้ไม่รู้นะ อาจจะแบบขัดความคิดผมก็ได้ว่าเออมันมันดีนะ อะไรอย่างเงี้ย เออมันเอาไปเล่น week เร็วนะ อะไรแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างนะ เผื่อมันจะมีแบบ trick อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันดีในยุคนี้นะสำหรับตัวนี้นะสำหรับผมแล้วผมคิดว่ามันไม่ได้ต่างจากตัวเก่าเลย มันแค่เพิ่ม skill เข้ามาหนึ่ง skill เท่านั้นเองนะ แล้วก็เพิ่ม skill เปอร์เซ็นต์ skill เฉยๆนะครับ อืม เท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้เลยนะครับ ยังไงก็แนะนำว่าให้เก็บเพชรไว้ดีกว่านะครับ รอการ์ดตัวละครหรือว่ารอจี้ประจำเดือนที่มันจะเข้ามาดีกว่านะครับ ช่วงนี้ก็นะ เกินสามเดือนไปแล้วนะครับ ลูกอมดาวก็อาจจะมาก็ได้นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เก็บเพชรไว้ดีกว่านะ อันนี้ผมเดานะ ย้ำว่าเดานะครับผม เพราะว่ามันจะมาในทุกๆสามเดือนนะครับ ก็แนะนำว่าให้เก็บเพชรรออะไรที่มันสำคัญดีกว่านะครับผม อันนี้ก็เก็บเพชรไว้ดีกว่า เวนนี้ไม่ต้องทำนะครับ ใครที่อยากทำก็ แนะนำว่าสะสมก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องเอาไปลงลีกหรอกนะ <laughs> อันนี้เตือนด้วยความหวังดีนะ ไม่อยากทำให้น้องดูแย่ไปมากกว่านี้นะผมก็นะ โอเค วันนี้คงมีเท่านี้นะครับ ขออภัยที่ไม่ได้มาสุ่มหรือว่าไม่ได้มารีวิวการ์ดให้ดูนะผม ก็หวังว่าทุกคนน่าจะตัดสินใจกันได้แล้วนะ วันนี้คงมีเท่านี้นะผมขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ อาจจะสงสัยว่าทำไมคลิปนี้ผมบ่นเยอะจังเลยเพราะว่าผมเบื่อกับอีเวนต์ย้อมสีนะครับ ยังไงขออภัยด้วยนะผมก็วันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายจุ๊บๆลาทุกคนนะครับ ไปแล้ว